สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาเชื่อมมันสำปะหลังกันนะคะ เราก็นำมันสำปะหลังมาปอกเปลือก แล้วก็ขึ้นตั้งไฟต้มนะคะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ต้มให้เขาสุกนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอสุก มันสำปะหลังของเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ พอสุกแล้วเราก็ช้อนขึ้นใส่ชามพักไว้นะคะ ใส่ภาชนะพักไว้ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ มันสำปะหลังที่เราต้มสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำตาลใส่หม้อ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางๆ ไม่แรงมากนะคะ ในการเคี่ยวน้ำตาลนะคะ แล้วก็คนน้ำตาลให้ละลายดีนะคะ น้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมันที่เราต้มพักไว้นะคะ ใส่เชื่อมเลยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเชื่อมของเรานะคะ เชื่อมให้เหลืองสวยให้น้ำเชื่อมเข้าไปในตัวมันสำปะหลังนะคะ สำหรับมันสำปะหลังเชื่อมนี้นะคะ ถ้าใครชอบกินออกมันนะคะ ก็ใช้กะทิเคี่ยวกับเกลือนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตักราด มันสำปะหลังที่เราเชื่อมสุกแล้วนะคะ ก็จะไปตัดรสกันนะคะ ก็จะมีความหวานมันนะคะ กลมกล่อม แต่หนูแหม่มชอบ original นะคะ ไม่ใส่กะทิก็กินแบบธรรมดานี่แหละค่ะ สำหรับการเคี่ยวเชื่อมนะ ก็จะใช้ไฟอ่อนๆ ไม่แรงมากนะคะ ในการเชื่อม เพื่อจะไม่ให้มันไหม้นะคะ ถ้าไฟแรงเกินไปก็จะไหม้นะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ มันเชื่อมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟใส่ชามกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สีเหลืองสวยมากๆเลยนะคะ